ป๊าด บอสโจมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้พี่น้อง เห็นไลฟ์เมื่อคืนนี้ไหมคะ เห็นถ่าย เอ็ม วี ลำเพลินไอดอลโชว์เมื่อคืนนี้บ่พี่น้อง ทุ่มทุนอย่างคัก ถ้าไม่ใช่บอสโจ เล่าอลังการงานสร้างแฮงเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหลักเลยมื้อนี้ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของคุณยากับมาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมาคุณยากะ ขอฝากช่องน้อยๆของคุณยาไว้ในเด้อรักน้อยๆแต่รักนานๆ สโลแกนของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง <laughs> รักหน่อยบ่ได้แล้วนี่ต้องรักมากๆ เมื่อคืนนี้เป็นการ ร่วมตัวของ พระเอกนางเอกและทุกคนในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการถ่าย เอ็ม วี เปิดโตอย่างใหญ่ อย่างอลังการงานสร้าง แสงสีเสียงสุดยอดบ่มีผู้ใดเกินเลย ทุ่มทุนอย่างคักเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ถ้าใครไม่ดูเมื่อคืนนี้ถือว่าพลาด แต่ถ้าผู้ใดบ่เบิงวันที่ยี่สิบสามนี้ คุณยายก็ถือว่าพลาดอย่างแฮง สิขาดทุน การเปิดตัววันที่ยี่สิบสามคือการคืนกำไร คือฤดูกาลหน้าแหละบอสโจแล้วทุ่มทุนค่ะ ซ้อนุช เทเบิดหน้าตัก เมื่อวานนี้เห็นมีรถ คอนเทนเนอร์ ขนของคันบักใหญ่ป้ายแดง มาส่งที่บ้านอีก คือ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโดมไม่ว่าจะเป็นที่พักของนักร้องบ่ว่าจะเป็นทุกอย่างใน ในในในวง ความจำเป็นที่ต้องมี ให้รายละเอียดกับลูกน้องให้ทุกอย่างให้รายละเอียดกับท่านผู้ชมคือที่สำคัญ ฤดูกาลหน้านี้ ต้องถือ ต้องต้องได้เบิง สดสดครั้งหนึ่ง ถ้ามามาเขตเมืองเลยนี่ คุณยาก็สิ ขอเบิงคิวของปีหน้าต้องจองไว้แล้ว จังสั้นบ่ได้แล้ว ถือว่าพลาดอย่างแรงถ้าไม่ได้ดูสดๆหน้าเวทีวันที่ยี่สิบสามนี่บ่ได้ไปแต่ก็จะไปเข้าไปดูในไลฟ์สดบ่ได้ย่านขาดทุนแหม ไหนจะเป็นโชว์ที่อลังการผู้ใดบ่เบิงถือว่า เดี๋ยวคุยกับเพิ่นบ่รู้เรื่องเด้ไผบ่เบิ่งวันที่ยี่สิบสามนี่มื้อนี้วันที่ยี่สิบมื้ออื่นนี่ก็ฝาก คุณย่าก็ฝากซอยประจำแหละ ฝากฮักสาวข้าวแม่ของบอสโจเนาะ ฝากเพิ่นอยู่กับเพิ่นเชียร์กับเพิ่นเกาะเพิ่นนี่แหละ คุณย่าก็ได้เกาะแล้วแต่เกาะซอยเชียร์ซอยนี่บ่มีดราม่าบ่มีเกาะดราม่าเราเกาะแต่สิ่งดีๆให้เฮาสิมอบแต่สิ่งดีๆให้บอสกับซอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหลากับทุกคนแหละ ฮักทุกคนสะออนองค์กรของเพิ่นแหม พร้อมเพียงเฮียงหน้าป๊าดโอ้ขนลุก คุณย่านี่ ถ้าเว้าเรื่องแบบนี้นี่สิขนลุกตลอดเลยคือ คือ มักในความ เข้มแข็งขององค์กรของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอก โดยเฉพาะคู่แดนเซอร์ ทุก ทุกคู่ทุกทุกคนเลย ละเอียดยิบ ถ่าย เอ็ม วี นี่ละเอียดยิบ ผู้ใดบ่เบิ่ง ถือว่าพลาดพลาดพลาด เจ้าสิเว้ากับหมู่บ่รู้เรื่องเด้ถ้าเจ้าพลาดเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าพลาดแล้วเด้ผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็มาเบิ่ง นิดๆหน่อยๆมาฟังคุณย่าเว้าสู่ฟัง แล้ววันที่มื้ออื่นนี่ไปเบิ่งเพลง ไปดันเพลงฮักสาวข้าวแม่ให้บอสวันที่ยี่สิบสาม ถ้าไม่ได้ไปดูกับเขาไปต้องไปเบิ่งในกลุ่มปิด แต่ถ้ามีโอกาสก็ไปค่ะ แต่คุณย่าไปบ่ได้ค่ายาย ยายบ่สำบายยางแห้ง ค่ายายต้องไปฉีดยายถิ่มยายบ่ได้ แต่ถ้ามาเมืองเลย คุณย่าก็สิจัดเลยแหละสิจองคิวเลยแหละ เพราะว่าเพิ่น เฉพาะชุดแดนเซอร์ แสงสีเสียงเสียนนก็ ปาด จอ แอล อี ดี แสงสีเสียง ขนาดแค่มือมือไทย เอ็ม วี ถ้าเบิ่งมือวันที่ ยี่สิบสามสิมีป้ายเมื่อคืนนี้บ่ทันได้มีป้ายวันที่ยี่สิบสามนี่ป้ายสิมามื้ออื่นนี่บ่ ป้ายสิมาวันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าเบิ่งพอ เต็มรูปแบบแล้วเฮ็ดไม่เบิดไหมบอสโจไหม ป๊าด คือเป็นการคือคิวงานปีหน้าเพิ่นก็เต็มแล้วล่ะ คือเป็นการคืนกำไรให้คนเบิงผู้ใดบ่เบิงก็ถือว่าขาดทุน เพิ่นให้กำไรแล้วบ่เบิงก็ถือว่าขาดทุนเด้ อย่าลืม รักษาสิทธิ์เจ้าของคือการเข้าไปชมไปดูให้ความเพลิดเพลินให้กำไรกับเจ้าของ คุณย่านี่บ่พลาดเลย คือ คือเพิ่นเพิ่นให้อีหลีเพิ่นเฮ็ด รับรองเลย ผู้ใดบ่กล้าลงทุน ก็บ่ได้ขี่ช้างงา ซ้อนุชกับบอสโจนี่ กล้าลงทุนกล้าเสี่ยง แต่เพิ่นบ่เสี่ยงดอกว่า เพิ่นลงทุนเพิ่นต้องได้ ต้องได้แน่นอนเลยบ่ได้หน่อยก็ได้หลายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ฤดูกาลนี้รับรองเลยว่า จวดจาดฟาดเบิ่มปูดปาดปูดปูดคือเก่าคือวานล่ะ ไม่ว่าจะเป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิงเมื่อคืนนี้สวยงามล่าเริงอดทุกคนพระเอกนางเอกทุกคนแต่อีหลาน้อยแหมอีหลาน้อยสดชื่นยิ้มถ่ายรูป โอ้ย แบบเห็นแล้ว เห็นแล้วชื่นหัวใจเบิ่งไปยิ้มไป เบิ่งช่องนั่นช่องนี้เพิ่นถ่ายทอดสดเบิดทุกช่องเด้นี่คือการประชาสัมพันธ์ คุณย่ากะขอประชาสัมพันธ์ซอยเนี่ยเพราะว่ากะฮักกะแพงฮักแพงแฮงแย่งกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณย่าก็ได้ พระเอกนางเอกทุกคนแพงสมชื่อ ดูดีดูแพงดูมีระดับถ่ายรูปนำกะดีอุ้ยขนคิงลุกเลยพอเดี๋ยวเขาไปเบิ่งแสงสีเสียงนิดๆหน่อยๆ ที่แวบๆ ผู้ใดสิเบิ่งจริง ๆ ผู้ใดต้องการความนี่จริง ๆ เข้าไปสนับสนุนกลุ่มปิดถ้าบ่ได้ไปบ่ใส่ก็ไปเอา เพิ่นสิแจกพร้อมเด้แจก แจกงัวห้าโตแม่นบ่แล้วก็แจก จักรยานไฟฟ้ารถไฟฟ้าอีกสองคัน แล้วก็ทองแล้วก็เงิน โอ้ยอลังการงานสร้าง ผู้ใดไปกับ สงสัยเออผู้ผู้เขาเบิ่งนี่ก็แจกคือกันบ่หวังหยังหลายหรอกคุณย่าหวังแต่สิได้ไปกำไรชีวิตให้เจ้าของ ไปเบิ่งให้มันเพลิดเพลินต่ออายุ ให้มันม่วน ไปเบิ่งเพื่อสิคุยกับหมู่รู้เรื่อง ใครไม่ดู เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ขอสโลแกนรายการหนึ่งในโทรทัศน์มาเว้านะ เออ ถ้าเจ้าบ่ไปเบิ่งเจ้าสิพลาดอย่างแฮงเลย หมอลำเขาเจ้าสิแข่งขันกัน ฤดูกาลหน้านี่คือเป็นเม็ดเงินมหาศาล ผู้ที่ได้กำไรคือผู้ชม ต้องชมค่ะต้องชม อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจ มื้ออื่นนี่ก็เพิ่นสิปล่อยเพลงฮักสาวคาวแม่ของบอสโจ นี่ก็คักเลื่อนจากวันที่สิบแปดมาเป็นมื้ออื่นนี่เฮาก็คอยเชียร์คือเก่าแฮ่งเห็นมื้อคืนนี่แฮ่งแต่สิเชียร์คัก
ทำสีหน้าปกติลูกอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสลำลำเพลินไอดอลโชว์มือมือโชว์อ่าดีลูกนี่อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการดีลูกดีดีดี
ครับสวัสดีครับ เป็นไงความรู้สึกพี่สุเห็นฉากแสงสี ปีนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หัวใจจะวาย
<laughs> เนาะ
แบบมันอลังการมากเลย
ตื่นเต้นแทน